นานแล้วนะคะประมาณ 4 เดือนได้แล้ว
ค่ะ มาฟังเพลงนี้เย็นๆซาๆซึ้งๆนะคะ
จิตศรัทธา ส่งภาวะร่วมแรงกันสร้าง ทั่วทุกถิ่นทางส่งแรงใจบ่ได้อยู่เฉย ได้ร่วมจิต ให้ชีวิตได้คิดชวนเชิญ โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตรนาคา
อันนี้คือรำถวายองค์พ่อปู่นะคะ รำให้คุณแว่นบ่ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ
น่าจะใช่นะ
บอกให้รู้ถิ่นแดนนี้คือแดนสวรรค์ จิตศรัทธา บารมีเป็นที่รู้กัน สู่แดนสวรรค์บ้านกกอกบอกให้รู้เลย จิตศรัทธา ส่งมารวมแรงกันสร้าง ทั่วทุกถิ่นทางส่งแรงใจบ่ได้อยู่เฉย ได้ร่วมจิต ให้ชีวิตได้ชิดชวนเชิญ โอ้ เอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตรนาคา โอ้ เอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตรนาคา โอ้ เอ๋ยกราบพ่อปู่ ปริจิตรนาคา
ลำสวยมากเลยนะคะลำสวยลำสวยนะคะ
รำสวยนะคะ อ่อนซ้อยนะคะ เพลงก็
ลำอ่อนช้อยลำสวยนะคะ
เย็นๆซึ้งๆนะคะ
น้องเฟิร์นค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงลำเป็นร้องเป็นเพลงร้องแต่งและร้องถวาย องค์ปู่ปาริจิตนะคะโดยคุณแว่นมะพร้าวน้ำหอมหรือแว่นชาแนลนะคะลำโดยน้องเฟิร์นนะคะ
รำต่ออีกไหมน้องเฟิร์น
ฟ้อนลำโดยน้องเฟิร์นนะคะ
น้องเฟิร์นจะรำต่ออีกไหมลูก
ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะ
ขอภาพหน้าปกเลยค่ะ
บ่จบแล้วบ่ลูก
กดไลค์กดติดตามช่อง TC Channel ด้วยนะคะ TC Channel by หนูนาค่ะเช้านี้นะคะ
สันวันเกิดค่ะน้องแอนดูเพลงนี้แล้วขนลุกค่ะเป็นเพลงของ
นี่นะคะจบแล้วนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
อาจารย์วิษณุนะคะ ที่แต่งให้กับน้องนะคะ ค่ะ แต่งให้กับลูกเฟิร์นนะคะรำเป็นเพลงพ่อปู่ปริจิตรนะคะ โอเคค่ะตรงนี้นะคะ
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะจบแล้วนะคะ
ยกมือด้วยค่ะยกมือว่าone two three แป๊บนึงนะคะ ทำท่าด้วยทำท่ารำนิดนึง
อันนี้คืออะไรอันนี้ทำปกเหรอนะ
ทำท่า สวยๆเอาสวยๆเลย
ขอน้ำแน่ขอน้ำแน่ขอน้ำแน่
เชิดหน้าดูหน้าค่ะโอเค เปลี่ยนท่าอีก ตาสูงๆก็ได้มือสูงๆก็ได้one two three โอเคหันหน้ามานี่หน่อย เอาสูงๆก็ได้มือสูงๆ สูงๆมือสูงๆทำท่ามือข้างบน โอเค one two three
อันนี้คือรำเสร็จแล้วนะคะ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณ
นี่นะคะรำถวายองค์ปู่นะคะ คือน้องใบเฟิร์นนะคะรำถวายนะคะ เดี๋ยวเราถอยหลังไป
แต่ในถ่ายคลิปนะคะมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารอนะคะเรารอ
เข้าร่มกันฝนก็หยุดตกพอดีนะคะ
ฝนหยุดแล้วนะคะ
ฝนก็หยุดตกแล้วนะตกพอดี
ตอนนี้นะคะฝนหยุดแล้วเด้อ
เราก็ใส่เต็มยศเลยนะคะ
เราก็จะแยกย้ายกันแล้วนะคะ
ลำจบฝนก็หยุด
รำจบฝนก็หยุด
สวัสดีนะคะ ทั้งสามท่านนะคะแม่ดาต้องขออภัยนะคะ
หยุดแล้วนะคะ
คุย
ลำจบฝนหยุดพอดีนะครับอยู่จ้านะคะ คุณครับคุณขอความกรุณาคุณยูซ่า
สวัสดีนะคะ ทั้งสี่ท่านนะคะ นครสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณนครนะคะ สาตี ขอบพระคุณคุณแม่ดามากมากครับ คุณแม่ดา
ไม่กินแถวพวกนี้ละ
เรียกหน่อยแน่ เรียก น้อยแน่ก็ได้แม่ชื่อนี้ จำไว้นะแม่
เมื่อไทยต้องเดี่ยวทางมันยืนงามเด้
น้อยน้อยแน่ ขอบคุณครับ คุณหน่อย
สวัสดีค่ะแม่นุ
นี่นะคะ เบื้องหลังนะคะ จะประจันบานกันอยู่ตรงนี้นะคะ ปักหลักกันอยู่หน้าองค์ปู่นี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พรรุ่ง
เรียกหน่อยแน่
เรา
ก็ได้แม่ชื่อนี้ จำไว้นะแม่
ค่ะพี่พัฒนาสุขสันต์วันเกิด
อ๋อ
พี่เกดสุขสันต์วันเกิด
คุณหน่อย
ค่ะพี่นิก พี่นิกไหมคะ
ถ้าไม่เขียนไว้ก็จำไม่ค่อยได้นะคะ
ค่ะแม่
ขอบคุณครับ คุณหน่อย
โอ้โหแม่นะคะแม่ผู้ใหญ่
วันเกิดแม่จะให้ของขวัญชิ้นแรกเลยมา
โอ้โหให้ของขวัญชิ้นแรกด้วยนะคะป้า FC
ดูแม่ผู้ใหญ่ให้ของขวัญชิ้นแรกเด้อ
แม่ก็เกิดอยู่เด้อวันนี้แม่เกิดจ้า
<laughs> ขอบคุณครับคุณหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน Channel นะคะโอ้แอน Family นะคะเราไปดูนะคะแม่ผู้ใหญ่จะเซอร์ไพรส์อะไรวันเกิดนะคะ
นี่นะคะน้องใบเฟิร์นนะคะแม่ผู้ใหญ่บอกว่าจะให้วันเกิดเด้อ จะให้วันเกิดน้องแอนนะคะ สงสัยจะให้ไปเลือกเอาชุดสวยๆ
แต่เช้ามามาเลือกเอาหนึ่งตัว
เลือกเอาหนึ่งตัวนะคะ
วันนี้คือจะรอแท้
รอได้สีชมพู
รอแท้รอแท้ ดู
หล่อสีชมพูจริง
ขนาดเลยพี่น้อง
มันเป็นภาพที่ทุกคนเห็นประจำอยู่แล้ว
ดูเสียงหล่อเสียงหล่อ
วันนี้หล่อพิเศษวันนี้นะหล่อพิเศษ
เสื้อสวยมากเลยอ่ะโอ้โห FC เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ ดูก่อนนะคะ ดูลุงก่อนนะคะแต่ดูไกลๆก็นึกว่าแต่ใส่เสื้อธรรมดานะคะไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
วันนี้เป็นวันเกิดแอนนะคะแม่ผู้ใหญ่ก็เซอร์ไพรส์
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณหน่อยนะคะ
ผ้าถุงนะคะหนึ่งผืนนะ
นี่ค่ะ
มาเลือกเอาเลยค่ะแอนชอบผืนไหนก็เอาเลยค่ะ
ด้วยนะคะ FC นะคะ
สวัสดีนะคะทั้งเจ็ดท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาช่องแม่ดากกอกนะคะ ตอนนี้จะได้ชั่วโมงแล้วเด้อ
โอ้ยเสื้อน่ะ
ด้านบ้านนอก ด้านบ้านนอกเปิด
สวยมากเลย
ประตูเข้าไปเราขอหนังสือ
ค่ะสำหรับ
สวดมนต์หน่อยอยู่ชั้นวางอ่ะ
แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ